อ่ะเป็นไงฮะกับคลิปที่ออกมาเป็นไวรัลทั่วบ้านทั่วเมืองเลยคลิปเรากับเจ็คสันหวังเป็นไงบ้างเต้ย
ครับ มันคือเรียกว่ามันเป็น สิ่งที่มันเหนือความฝันน่ะ ที่ผม มันยากที่จะเอ่ยมันเป็นคำพูดได้อะคือตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวผมเล่า moment ให้ฟังเองดีกว่าคือตอนนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่มันแบบ เขาจะขับรถออกไปแล้ว ผมก็ให้สัมภาษณ์อยู่กับทาง Workpoint กำลังแบบสัมภาษณ์อยู่แล้วก็หยุดการสัมภาษณ์เพราะว่าพี่เจ็คสันไปเราก็เลยต้องโบกมือ bye bye พี่เขาปรากฏว่ารถเขากำลังจะเลี้ยวไปแล้ว รถเขาหยุด ก็คิดว่าเลี้ยวไม่พ้นผมก็คิดว่าเลี้ยวไม่พ้นเขาถอยหลังมาเพื่อจะตั้งลำใหม่ปรากฏว่าเขาถอยหลังมาเฮ้ยมันใช่เหรอมันใช่เหรอคือผมยืนตัวแข็งเลยนะตอนนั้นอ่ะมันใช่เหรอในใจก็คิดว่าแบบเอ้ยมันใช่เหรอแต่ปรากฏว่ามีพี่กาดอ่ะเขาลงมาแล้วก็เปิดประตูให้พี่เจ็คสันหวัง ลงมาเสร็จแล้วเขาก็วิ่งลงมาคือ มันเหมือนความฝันอะ มันไม่คิดว่ามันจะแบบ ไม่คิดว่าพี่เขาอะ พี่เจ็คสันอะเขาจะวิ่งลงมาหาเราแล้วก็มาขอเรา ให้เราถ่ายรูปกับเขา ซึ่ง เราก็ไม่คิดอะมันเป็นอะไรที่แบบผมยืนแข็งแล้วก็แบบทำตัวไม่ถูกเลยคือผู้จัดการผมมาอยู่ข้างๆบอกว่าเอากล้องขึ้นมาถ่ายรูปเร็วเอากล้องมาถ่ายผมไม่ได้ยินเลย ตอนนั้นรู้แต่ว่าเขาแบบทำมือรูปกล้องถ่ายผมแบบเลยเอาขึ้นมาถ่ายแล้วก็เซลฟี่ดีที่แบบถ่ายติดแล้วก็ภาพไม่เบลอ ใช่
เขารู้ไหมว่าเราเป็นอากาเซ่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขารู้ไหมว่าเราเป็นอากาเซ่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ รู้ครับรู้ เขารู้ได้ไงเดี๋ยวต้องรอติดตามชมครับ ใช่ยังบอกไม่ได้
แสดงว่าก็ได้ร่วมงานกับเขาแล้ว
อะไรนะครับ
แสดงว่ามีกับเขา
ก็รอติดตามครับแต่ได้ร่วมงานกับเขานิดๆหน่อยๆครับ
จริงๆเราตื่นเต้นไหมรู้สึกว่าไม่เคยคาดคิดว่าจะได้มีการร่วมงานกับ เจ็คสันหวัง
ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็รู้สึก ดีใจครับต้องขอบคุณทาง Workpoint เลยนะ ที่ชวนไปครับผม
ตอนนั้นที่เขาวิ่งมาหาเราที่ตอนมาถ่ายรูปเขามีคุยอะไรกับเราไหมพูด
อะไรนะครับไม่ได้ยิน
ตอนที่เขามาตอนที่เขาวิ่งมาหาถ่ายรูปกับเรา เขาไม่คุยอะไรกับเราไหมพูดจะทักทายอะไรกับเราไหม
บอกได้เลยว่าผมไม่ได้ยินอะไรเลยทุกอย่างมัน
รู้จัก
วิ่งหมดเลยมันวิ่งมันเหมือนมันแบบ ถ้าเหมือนในหนังมันคือเป็นภาพที่แบบ ทุกอย่างสโลว์แล้วไม่ได้ยินเสียงได้ยินแค่เสียง อย่างเงี้ยแล้วเขาก็วิ่งมาเขาแบบถ่ายรูป ผมยังจำโมเมนต์ได้อยู่เลยคือแบบแล้วทำอะไรไม่ถูกอ่ะซึ่งแบบผมก็ ต้องรอติดตาม
เออกลายเป็นว่าแต่เต้ยเขาแซวว่าแต้มสูงมากอะไรเงี้ย
<laughs> อธิบายไม่ถูกจริงๆ โอ้ยอันนี้ก็ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็ มันเป็นเรื่องแบบมหัศจรรย์มากๆผมก็คิดว่าไม่คิดว่าผมจะได้ถ่ายรูปกับพี่แจ็คด้วยซ้ำเพราะว่าตอนทำงานก็เขาก็ริบโทรศัพท์มือถือหมด ก็ไม่มีใครได้ถ่ายรูปคู่ด้วย ก็ไม่คิดว่า ผมจะได้มีโอกาสถ่ายรูปกับพี่เขาจริงๆก็รอติดตามเร็วๆนี้ครับต้องรอให้ทาง
แล้วรูปคู่เราจะได้มีโอกาสเห็นเมื่อไหร่
Workpoint เขาออกไปก่อนใช่ใช่ตามมารยาทแล้วใช่ใช่ต้องรอก่อน
แล้วเมื่อกี้ได้ยินไหมว่าเขาเดินมาตรง BTS อะ
เห็นพี่เขาเดิน เขาจะปรากฏตัวทุกที่ในกรุงเทพไม่ได้นะ
ความรู้สึกเราเป็น
เขาจะไปเจอทุกคนในกรุงเทพไม่ได้นะ <laughs>
เห็นว่าเราจะไปส่งเขาด้วย
โอ้ย ใช่ครับ <laughs> ถ้าเลิกงานนี้ทันนะก็จะไปครับ
เออทำไมเราก็คือจะไปเป็นอากาเซ่คนหนึ่ง
ก็จริงๆแล้วผมอ่ะก็ชื่นชอบพี่แจ็คมาตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วตั้งแต่ที่หยุดทำงานไปแล้วก็ไม่มีอะไรก็ไถดูพี่เขาแล้วก็เอาไม่ว่าจะเป็นทรงผมเอยการแต่งตัวเอยก็ได้ reference มาจากพี่เขาเลยเป็นไอดอลคนหนึ่งของผม แล้วยิ่งวันนั้นยิ่ง เขาทำให้ผมเห็นถึง ความ nice ความ
ไป กันเอง
take care แฟนคลับความเป็นกันเองทั้งที่เขาเป็นศิลปินระดับโลกขนาดนั้นเขาจะขับรถไปเลยก็ได้แค่เขา bye bye โบกมือให้เราในรถแต่เขาดันเลือกที่จะจอดรถแล้วมา เซลฟี่กับเราแล้วก็กอดเรา
แสดงว่าทรงผมวันนี้ก็คือ
ใช่
reference มาเลย
ใช่
แล้วเต้นได้ไหม ท่ากระโดด
ยากมากเลยนั่นนั่นนั่นนะอย่างเงี้ย
เออเราต้องได้ไหมว่าเขาอยากเอวเขาเอวหวานมากนะเต้ยเอวหวานไหม
ฝืดหมดแล้วครับตอนนี้ ไม่ได้ใช้งานเลย
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างในช่วงระยะเวลาสั้นๆที่เขาอยู่เมืองไทยเขาได้ใจคนไทยไปเยอะมากเลยนะระหว่างที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย
ใช่ เขาได้ใจคนไทยผมเชื่อว่าเขาได้ใจคนไทยทั้งประเทศแน่นอนแล้วก็ได้ความรู้สึกผมด้วยเป็น moment ที่ผมจะจำไปเรียกได้ว่าจำไปทั้งชีวิตเลยแล้วก็เอาไปเป็นแบบอย่างผมคิดว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเป็นแบบอย่างให้กับศิลปินหลายๆท่านได้เหมือนกันเพราะว่า เขา อาจจะมีแค่ moment หนึ่งที่เราได้เจอศิลปินที่เราชื่นชอบ จริงๆเราแค่เจอเขาเฉยๆเราก็ดีใจแล้วแต่ถ้าเขาเลือกที่จะสร้าง moment มหัศจรรย์ให้กับเราโดยการที่เขาจอดรถแล้วมาหาเรา มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆที่ศิลปินระดับโลกมาทำแบบนั้นผมก็จะเก็บเป็นแบบอย่างถ้าเกิดวันหนึ่งผม ไปถึงระดับนั้นได้ผมก็จะเอาพี่เขาไปเป็นแบบอย่างนี่แหละครับถึงไม่เป็นแบบนั้นผมก็จะทำครับเออ ใช่
โอเคครับ
ขอบคุณครับ